ตอนนี้บัตร SCB PLANET VISA ออกหน้าบัตรใหม่ เวอร์ชัน SCB PLANET VISA Limited Edition เป็นลาย FIFA Trophy มีจำนวนจำกัด สายบอลห้ามพลาด สมัครได้ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2568 ถึง 31 มกราคม 2569 พิเศษสำหรับหน้าบัตรใหม่นี้เท่านั้น เมื่อใช้จ่ายในกลุ่ม OTA เช่น Agoda trip.com Klook และอื่น ๆ ครบ 5,000 บาทขึ้นไป รับไปเลย Shopee e-Voucher รวมมูลค่า 1,000 บาท และสิทธิ์เข้าใช้บริการ Miracle Lounge ที่สนามบินสุวรรณภูมิ หรือสนามบินดอนเมือง 1 สิทธิ์ มูลค่าสูงสุด 1,500 บาท อยากได้บัตร SCB PLANET VISA Limited Edition ลาย FIFA Trophy สามารถสมัครผ่านแอป SCB Easy หรือสาขาธนาคารทั่วประเทศ แต่ถ้าใครอยากได้บัตรทันที ให้มาสมัครพร้อมรับบัตรที่ 13 สาขาตามนี้ได้เลย มาเชียร์บอลโลก 2026 กับบัตร SCB PLANET VISA Limited Edition กันนะ